พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ กำลังต้มแมงคาม ต้มเพื่อว่าสิเป็นขั่ว ขั่วเพื่อว่าสิไปป่น
ครับ
แมงคาม ของที่หายากจักหน่อย มื้อนี้ได้หลาย
เยอะครับ มาหลายก็ครับ แป๊บนึงก่อน
ห้วย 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 ห้วย
เทเราก่อน อันนี้เครื่องกินเขาวันนี้ครับ เดี๋ยวเอ็ดหน่อยมั้ง
คิดว่าสิมีนิทานอยู่ติมื้อ
นี่ก็
สิขั่วแล้วสิเฮ็ดหยังแหน่
หนึ่ง ตำแจ่ว คือว่าเป็นยังครับ แมงคามแหละ คือเก่าครับ แล้วก็ทอดนั่นแหละ อาจจะมีเมนูอื่นมาผสมผสานกันนี่แหละ ครับ ไม่ ไม่ใช่ละ เนี่ยเป็นเชื่อ โอ้ยพี่
โอ้ยเนาะ นอนบ่ซื่นคือเมาเนาะ
นอนบ่ซื่น อันนี้ห้าตัว 20 บาทครับ แต่ไอ้คิดว่ามันเท่าไหร่นะ ห้าตัว 20 บาทด้วยนะ
อันนี้มีประมาณ 200-300 ตัว
ไอ้คิดว่าเป็นเงินกี่บาทครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ เรื่องเงิน เฮาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเต็มใจ คือครับ คือว่าไอ้
บ่ทอดติ
ทอดครับ ผมคั่วเอาให้มัน อันนี้ก่อน เรื่องทอดเดี๋ยวให้แม่บ้านผมทอดให้กัน
ทอดให้กรอบๆ มันจะกินได้ทั้งขา เอากรอบที่สุด โอ้ย อะไรล่ะเฟอร์นันเดส
เฟอร์นันเดส
ทำอะไรครับ โอ้ย กินแต่แมงคามหลาย ลูกก็สิเป็นแมงคามแล้วบัดนี้
ครับ อันนี้ทากะเลมันเทแกลบ มันไม่แสบเหมือนเอาตูดไปขูดหิน แม้องคุลิมาลยังราชิน
โอ้ยเนาะ ฟ้าปากซะเนาะ
มนุษย์เดินดินไหนจะสู้คนนินทา เกิดเป็นคนจะกลัวจนทำไมเล่า หัดย่องเบาคุ้นจนลมมีของเถ หัดฉกชิงวิ่งราวทั้งเพ มีเมียเก๋ๆ เอาไว้นอน เบรกแล้ว บ่ได้
บ่ล่ะ บ่เคยเล่นมุกนี้นำ
ของอาจารย์เชียงลอย เชียงลอย กันไหนกว่า
บ่ล่ะ
กุ้งจริงจริงจริง ใส่พอแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้ละ เริ่มมีกลิ่นละ
เอาใส่ เอาใส่ อันนี้คือเมา เมานอนครับ
ครับ
บ่แม่นเมาเหล้าเด้
นอนครับ
คือลุกขึ้นมาเป็นบ้านอนเลย ไปกินน้ำเปล่าสองขวด
โอ้ย
เลยเซ่เลยบัดนี้ กำลังเริ่มมาอีกแล้วขวดหนึ่งน้ำเปล่า
เอาละ
ตัวสิฮอดยามเว้านิทานนี่มึงจบ
มันไม่จบดอก
บ่ล่ะ คันเว้าบ่เป็นตาสิแตก จะเว้าให้แฟนคลับเขาได้ยิน โอ้ย ลูกเด้นั่นน่ะ มันฮ้อนเด้อ
ไปไหม ได้
มันสิเอาลูกใส่ขั่วใส่กระทะคือแมงคามบ่ไหวเด้
อันนี้ขั่วก่อนครับ ขั่วเสร็จปั๊บ เราจะเอามาทอดอีกทีหนึ่ง
โอ้ หลายขั้นตอนปาน
แมงคามครับ
ไป เฮ็ดโฉนดที่ดินเว้ย
โอ้ เคยอยู่บ่
เคยตัว
หอม หอมปะ อันนี้คือหอม หอมกลิ่นแมงคามครับ อันนี้โอเคครับ
โอ้
นี่ครับ
มื้อนี้อย่าป่นหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับ
เอาพอกิน เอาพออิ่ม
พออิ่มเนาะ
เพราะว่ามันป่นนี่มันสิกินบ่หมด
ครับ
ถ้าเฮายังโตมันนี่ เฮากินมื้อรุ่นอีกก็ยังได้หั้นนะ
ยังได้เนาะ
คิดว่าเด้นี่
ให้ฉันเอาป่นสามโตเนาะ
ป่นเครื่องโตพอแล้ว ป่นแต่เขามัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ย่านอยู่เด้อนี่
ย่านหยัง
ย่านบ่ได้สแต็ก
เอ้ย ป่นครับ
โอเค โอเค คือการขั่วแมงคาม แมงคามหรือแมงกวง ด้วง ตัวด้วง ตัวอิหยังล่ะ เขาเจ้าเอิ้น แต่บ้านเฮาแมงคาม
คาม คือการแมงกวาง
ด้วงกวางว่า
อันนี้เมียผมครับ
เมียบ่ครับ โอ้ หอมเมียให้เบิ่งเลยครับ ให้แฟนคลับเบิ่งเลยครับ
อ่ะ ว่าแล้ว อ่ะ
อันนี้คือข้าวหอมน้องเฟอร์นันเดส ลูกชายหล่า ลูกชายหล่าของเมียนี่ครับ
ครับ
เมียก็เฮ็ดกับข้าวเก่ง ผัวก็เฮ็ดกับข้าวเก่ง
ยาวไปต่อ อ่ะ ไปเลย ไปเลย
โอ้ คักแท้บัด บ่เด้งใส่เจ้าติ น้ำมัน โอ้ย ถอยลูก ถอย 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 มันเด่นใส่เด้อ น้ำฮ้อนสิ น้ำมันกระเด็นใส่ลูก
อ่ะ พอ พอละ โอเค
อย่าเอามาทางพี่เถาะ กูสิบ่ได้ให้กินอีกจักเทื่อเด้อ เหล้านี่ อย่าเฮ็ดนะ มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น โอ้
อันนี้คือทอดแบบธรรมชาติครับ แต่บ่ได้ใส่เครื่องปรุง บ่ใส่เกลือ บ่ใส่น้ำตาลนะ
คือบ่ใส่เนาะครับ
เอาจะกินแบบธรรมชาติ
โอ้ บ่ใส่ให้มันเค็มแบบธรรมชาติบ่ครับ
บ่ครับ นี่ครับ บาดนี้เฮาเฮ็ดจั่งซี้ปั๊บเป็นบ่ เอารสดีนะ เกลือก็ได้
โอ้
นี่
ใส่รสดีแบบธรรมชาติ
ครับ
เกลือแบบธรรมชาติ นี่คือสูตรเด็ด
ก็ได้
แมงคามนี่เป็นแมงคามที่หายาก
ครับ อ่ะ แล้วก็ชมอะ ชม
ราคาค่อนข้างสิแพงแน่ แพงกว่ายางพารา
ว้าย เห็นบ่
ราคาแมงคาม
เห็นบ่ ข่อยสิปั๊ม เห็นบ่
ปั๊มหยัง
ปั๊ม
ปั๊มเมีย
มาอยู่ค่ะ
โอ้
ชม ชม ชม
รสดีผสม
ครับ
พริกไทยใส่
ไอ้คนพ่อคนแม่แซ่บพุ่นล่ะครับ
นี่นะ
แม่น
โอ้
หยอดด้วยหยัง
สูตรใดครับ เมียรักเมียหลง
นี่ หยอดด้วยหยัง
หยอดด้วยบ้านดุง
เกลือครับ อ๋อ ใช้หลายมันบ้านดุงด้วย
เนอะ บ้านดุงกับสมุทรสาคร โอ้ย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 เล่นมีดเด้อลูก
แมวลูกแมว บัดนี้ก็ใกล้จะเป็นเมนูของไอ้แกงแมงคาม แต่นี่เสร็จเรียบร้อยละ
บ่ผสมเข้ากันบ่ เอาวางไว้จั่งซั้นเลยบ่ เอาไว้จั่งเทิงซะ เด็กน้อยสิเหยียบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเว้านิทานครับ
ครับ